สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะเป็นทีม 3BB นะคะ บ้านเรานะคะ ต้องมีอินเทอร์เน็ตนะคะ วิ่งด่วนทางสุดท้ายเลยนะคะ ก็ตอนนี้ก็ให้ทาง 3BB เข้ามาติดให้นะ ไม่รู้จะติดได้หรือเปล่านะคะ ตอนนี้เขาก็มาดูสถานที่แล้วก็ มาให้คุยกับลุงคริสก่อนนะคะ อันนี้คือเจ้าหน้าที่นะคะ เจ้าหน้าที่ของ 3BB นะคะ กลางทุ่งนงทุ่งนานะเราไปถามหลายบริษัทแล้วนะคะ เขาก็มีทั้งแบบเขามาสายมันไม่ถึงนะคะ แต่ทาง 3BB นี่เขาจะมา service ให้เรานะคะ มา service ให้เราแต่ตอนนี้ก็ เข้ามาขอดูพื้นที่ อันนี้จะติดตั้งได้ไหมคะ
ได้ค่ะทำเรื่องขยายให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อทำเรื่องขยายให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ โอ้โห 3BB นี้นะคะ ใครอยู่นอกๆพื้นที่นะคะ ลองติดต่อโทรไปได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็เอาลุงคริสนั่งเลยจ้ะ
พูดภาษาอังกฤษไหมครับ
นิดหน่อย
นิดหน่อย
อ๋อลุงคริสถามว่าพูดภาษาอังกฤษไหม
แกนโบครับเป็นเลยกัน
อันนี้ แป๊บนึง
เออเอากาแฟ three in one หรือว่ากาแฟดำปกติคะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากค่ะ
อุ้ยไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ชง
ทานมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ้าวเหรอคะ โอเคงั้นเดี๋ยวพี่เอาน้ำมาให้ละกันเนาะ
That one 1,000.
Yes, we have this one.
Yeah, and yes, they uploaded 300. The normally is the price is 739.
อ๋อนี่
Yes.
Yeah, but now we discount is like
Oh,
631.30 baht. Yep.
yes.
Yeah.
Okay.
But the normally we have like สัญญานะคะ <laughs> 12 months, but for this one is discount and then it's come to 24 months.
Mhm. We have 24 months.
Yeah.
Yes.
Yep.
อันนี้นะคะเขาก็จะมีบล็อกสัญญาณของทีวีให้เราด้วยนะคะ
อันนี้จะค่ะ คืออันนี้เป็นช่วงลดราคาอยู่อะค่ะ
นี่ค่ะ
ปกติจะคือราคานี้
โอ้เราชอบค่ะเราชอบค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้คือลดทาง 3BB ลดให้เหลือ 631 บาท แต่สัญญา
อืม
24 เดือนค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
อันนี้สนใจติดต่อโทรได้ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดลูกค้าที่อยู่อะไรลองโทรสอบถามได้
ได้ค่ะ
อันนี้คือสายด่วนของเขานะคะ
อันนี้จะเป็นแจ้งเสียนะคะ
ก็ติดต่อได้
เพราะว่า
อ๋อแจ้งเสีย <laughs> คือหลังติดตั้งใช่ไหม
ถ้าใช่ใช่ใช่ค่ะถ้าแจ้งเสียนะก็คือถ้าเน็ตมีปัญหาปุ๊บให้แจ้งทันทีเลย เพราะว่าเราก็จะแก้ไขเบื้องต้นด้วย
อืม
call center จะแก้ไขเบื้องต้นให้ก่อน
อืมค่ะ
ถ้าเกิดว่ามันแก้ไขไม่ได้เบื้องต้นสัญญาณยังใช้ไม่ได้ทีมช่างจะเข้าทำการซ่อมภายใน 24 ชั่วโมงค่ะ
อุ้ยดีเลยดีมากเลย อันนี้คือทีวีที่เราจะดูได้ใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็จะมีเป็นแอปพลิเคชันที่
อุ้ยของเมอร์เนอร์
ใช่เป็น Monomax ด้วยนะคะ
อ่าฮะ
Come to the second floor, please.
อ้าวขึ้นไปดูข้างบนกับแกหน่อยค่ะ
แต่คิดว่ามันต้องเจาะนะคะเพราะว่าไม่ได้เดินเลยแล้วก็
แต่เจาะไม่เยอะใช่ไหม
ไม่เยอะค่ะ
ก็คง make hole little bit one hole two hole
No, outside no. Um,
มันจะได้ไม่ต้องโยงใช่ใช่ไหมคะ
ก็ตอนนี้นะคะเราก็คุยกับ ทางบริษัทเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็จะมาทำการติด กล่องให้เราก่อนนะคะ เพราะว่าเราอยู่กลางทุ่งนานะคะเราก็ต้องมีค่านะคะมีค่าสาย เพราะว่าเราอยู่เกินนะคะอย่าอยู่ไกลเกินที่เขากำหนดนะคะ ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มไปเล็กๆน้อยๆนะคะ ค่าใช้จ่ายเพิ่มเล็กๆน้อยๆไป ตอนนี้เขาก็ ทางอันนี้คือเป็นทางประสานงานนะคะ ทางประสานงานแล้วก็จะมีทีมติดตั้งมาอีกทีนะคะเขาว่าไม่น่าจะเกิน ขับรถดีๆค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ไม่น่าจะเกิน2 อาทิตย์นะคะ เพราะว่าเขาต้องติดตั้งกล่อง ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเดินสายนะคะดูค่ะ อือฮึ ส่วนแม่นะคะ ก็เหมือนเดิมจุดเดิมนะคะ กินเหมือนเดิม กินแซ่บกินนัวนะคะ ไม่รู้กินอะไรนะคะ งับงับตลอด <laughs> วันนี้ก็มีฝนลงหน่อยนะคะไปปรอยๆนะคะ ฝนลงมาดีหน่อยค่ะ ฝุ่นจะได้ไม่เยอะ ทีมแม่บ้านเราก็อยู่ข้างบนนะคะ ทีมแม่บ้าน แม่ก็ทำอะไรกินคะคุณแม่ อ๋อไม่ได้ทำนี่ทำงานนี่นา ทำงานนะคะ อยู่บ้านหลังนี้มีเวียกมีงานนะคะ โซดาก็นะคะ ต้องมัดไว้นะคะ นางอยู่ข้างในนางเบื่อค่ะ นางร้องออกมาข้างนอกนะคะ อยู่แต่ในบ้านมากนางก็เบื่อก็เลยเอานางออกมาข้างนอก ก็มัดไว้ก่อนนะคะ ยังไม่หายอยากจะมีสามีนะคะ นางยังอยากจะมีสามีเป็นของตัวเองอยู่นะคะ แต่ตอนนี้เรายังไม่พร้อมที่จะให้นางมี อือฮะ แป้บักม่วงไปทางไหนมาล่ะ นี่ละต้นของเจ้าเนี่ย นี่นะคะ รถ 3BB ของเราอินเทอร์เน็ตเรามาแล้วนะคะ ส่วนนู่นค่ะกำลังเดินสายกันอยู่นะคะ กำลังเดินสายจากเสานู่นนะคะ กำลังเดินสายมา ส่วนทางนี้นะคะ นี่เห็นไหมสายที่เขาลากนี่ค่ะ เนี่ยสายเคเบิล ที่เขาลากให้เรานะคะ นะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> โอเค ตามสบายเลยนะคะ โหมากันหลายคนเลยนะคะ หลายทีมเลย โหนี่สามเสาเลยนะคะ ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเขาก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อินเทอร์เน็ตของเรานะคะ ก็ใช้งานโอเคนะคะโอเคนะคะ การโหลดนะคะมันก็แล้วแต่เครื่องของเรานะคะ โทรศัพท์ของเรารุ่นเก่าไหมหรือว่าโน้ตบุ๊กของเรารุ่นเก่าไหมนะจากที่ป้าเช็คดูนะคะ การโหลดเนี่ย ในคอมพิวเตอร์ของป้าเนี่ยมันได้ประมาณ 300เอ้ย200อะไรอย่างเงี้ยนะคะ รอบต่อนาทีนะคะ ส่วนในโทรศัพท์นี่ก็แค่ 200 กว่า มันแล้วแต่นะคะ ดาวน์โหลดหรือว่า อัพอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือดีขึ้นนะคะ นี่ก็คือแบบว่า นี่ค่ะ เราก็เดินมานะคะ เราติดทั้งกล่องทั้งข้างบนและข้างล่างนะคะ เพราะว่าคือแถวนี้มันไม่มีคนเอานะคะ ไม่มีคนเอาป้าพี่ซี่ก็เลยกับลุงคริสเนี่ยก็เลยต้องจ่ายค่ากล่องนะคะ ตรงหน้าปากซอยไปนะคะ เหมือนตู้สัญญาณนะคะ ตู้สัญญาณหรือว่าการดึงสัญญาณมา คือจริงๆเขาต้องให้บ้าน10หลังนะคะ บ้าน10หลังเนี่ยเราก็จะได้ไม่ต้องมาเสียตู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ มันเป็นอะไรของเขาอะนะคะ แต่เนี่ยเราก็แบบเหมือนติดแบบต้อง2กล่องขึ้นนะคะ ก็เลยมีทั้งกล่องข้างบนและกล่องข้างล่างเลย ก็ดีค่ะ ก็เหมือนบ้านเรามีสัญญาณ2ชุด2กล่องนะคะ เหมือนติด2หลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเราก็ต้องเข้าใจบริษัทเขาเนอะเพราะว่ามันไม่มีใครเอาเลยตรงนี้นะคะ เพราะว่า มันไม่มีใครเอาเลย แล้วก็เขาก็ต้อง มันก็ต้องแบบว่าเห็นใจเขานะคะมันมีแต่บ้านเราเอานะคะ แต่อีกหน่อยนะคะเขาดึงสัญญาณมาแล้วนะคะพอเขาดึงสัญญาณมาอะไรมานะคะ อีกหน่อยเราก็ต้อง ก็คงจะมีคนเอาอ่ะนะคะ ในอนาคตนะคะ ก็น่าจะมีคนมาติดเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แม่ใหญ่เขาก็กำลังปรับหน้าดินนะคะ ก็ครึ้มๆอยู่นะคะ นี้ก็ยังครึ้มๆอยู่ ครึ้ม เนี่ย ปรับหน้าดินตรงนั้นนะคะ ให้รถ อะไรนะรถไถรถเกตมาเกตอยู่นะคะ นี่ค่ะ จะได้เห็นใกล้ๆขึ้นนะคะ บรรยากาศก็ไม่ร้อนค่ะวันนี้ ไม่ร้อน เพราะว่ามันเหมือนแบบว่าพายุมัน เพิ่งจะเริ่มแบบว่าออกหรือว่าจะมาหรือเปล่าไม่รู้อะ คือมันครึ้มอะค่ะ ก็ไม่ได้ติดตามอุตุอิตินะคะ ช่วงนี้ป้าเพรชชี่ยุ่งค่ะ ไหนจะเคลียร์ของไหนจะอะไรนะคะ ก็เลยแบบว่า คือมันยุ่งอะค่ะ ดอกสะแบงก็งามนะคะ ยังไม่ได้ร่วง ดอกสะแบงอยู่นานเนาะ อยู่นานกว่าดอกไอ้ ดอกจานนะโอ้ถ้าดอกจานอยู่นานๆเหมือนดอกสะแบงคงจะสวยอะ ดอกจานมันร่วงเร็วค่ะ มันสวยแต่มันร่วงเร็วมาก แต่ดอกสะแบงนี่นานมาก อันนี้ต้นของแม่ใหญ่ค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยตอนป้าเด็กๆนะคะ ต้นไม้แถวนี้เยอะๆ เยอะมาก เดี๋ยวนี้เนาะ ยุคสมัยมันเปลี่ยนเนาะ มันก็เลยแบบคันไถนามันก็เยอะสมัยก่อนนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะเราจะได้พักควาย เราใช้ควายไถนาเนาะ เดี๋ยวนี้ก็นั่นนะคะ ควายเหล็กเนาะ เขาเรียกกันอะ นี่ค่ะ ตรงแม่ใหญ่ก็มีต้นดอกสะแบงต้นนี้ แล้วก็ ต้นนู้นนะคะ แม่ใหญ่ก็ให้เขาปรับที่ดินปรับนา ที่ไม่ใหญ่เยอะค่ะ ที่ของแม่ใหญ่เยอะ อ้าว แม่ป้าเพชชี่อ่ะ นางจะไปไหนหนอ ไปไหนหนอ คนงามหนอ อ๋อเหรอคะ สาวงามค่ะ จะไปหาแหย่ไข่มดแดงนะเขาคนแก่นะคะ กินไก่กินหมูเบื่อค่ะ อันนี้จะไปกินของสูงแล้วนะคะ ไปกินของสูงแล้ว เดี๋ยวไปหาแหย่เดินแหย่ดีค่ะ มันมีต้นไม้เนี่ยค่ะ กับข้าวก็อยู่ตรงนี้เลยค่ะ ตรงหน้าบ้านเราเลย กับข้าวนะคะ อยู่หน้าบ้านเราจริงๆค่ะ ขอให้คุณแค่ขยันนะคะ นี่ค่ะ ก็ตรงนี้เลย กับข้าวก็อยู่ตรงต้นไม้เลย ในดินก็มีนะคะ ขุดปู หาหอยหาเหยนะ จิบโป่มจิบเปิ่มนะคะ มีหมดนะคะ ขอคุณแค่อย่าขี้เกียจแค่นั้นเองนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ป้าเพชรซี่ก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย